ยินดีต้อนรับเข้าช่องแม็กการเกมนะครับผมวันนี้ จะทำ deck profile จอมมายา Shadow Shade ครับได้รับ banlist มาใหม่ ก็คือปลดแบนตัวนี้ ก็สำหรับ deck Shadow Shade นะครับเป็นเน้น FTK แล้วก็ตัดเกมนะคู่แข่งในการยิงเลือดแล้วก็ยิง gauge นะครับผม ก็ไปดูทางส่วนของ monster นะครับ จอมมายานแห่งละครเงา Silhouette Joe RE.B นะครับ skill call cost ก็คือวางทับ monster Shadow Shade size 2สูงกว่า 1 ใบและจ่าย 2 gauge นะครับผมเมื่อเริ่ม attack phase สามารถนำ monster และเวทมนต์ ไม่เกิน2ใบจาก drop เข้า soul ได้ถ้าเข้า heal จั่วนะครับผม skill ต่อไปก็คือ Counter Act นะครับในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถถอด soul การ์ดที่กี่ใบก็ได้แล้วก็ยิง1ตัวที่ถอดไปนะครับ เป็นการที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับผม คารุคาราแต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีกันใบกันถอด soul กันทำลายกันเลย มันจะต้องมีพวกของ support อย่างพวก generic มาช่วยนะครับผมก็ใส่ไป 3 ใบพอนะครับ monster ใบต่อไปนะครับผมนี่จิตรกรแห่งละครเงานะครับผม Silhouette โอลิวานะครับ skill โอลิวา act ครับผมสามารถนำการนี้เข้าสู่ soul Shadow Shade บนสนามได้นะครับผมแล้วก็เป็น con นะครับ ถ้า Shadow Shade ที่มีการ์ดเนี้ยใน soul โจมตี power การนั้นจะบวก 3,000 และ penetrate และ double attack จนจบ turn นะครับผมเป็นการบวก power และ pen ให้นะ ส่วน skill ล่างนะครับผมในระหว่าง turn คู่แข่งถ้าการ์ดนี้ถูกนำลงช่อง drop ใน turn คู่แข่งนะครับ ชาร์จ1 gauge heal 1 life จั่วการ์ด1ใบนะครับผมเป็นใบสามัญเลยก็ว่าได้ ใส่ไป4ใบนะครับผม มาดู monster ใบต่อไปนะครับ เป็นของจากชุด SBT 07ก็คือใบนี้ครับผม นักดนตรีแห่งภาพเงานะครับ Silhouette ฮูโก้นะครับผม act ครับนำการนี้เข้า soul แล้วก็ text con เหมือนเดิมครับ ถ้าหากว่า คู่แข่งได้รับความเสียหายจาก skill ของ Shadow Shade เราครับ ตัด1 gauge นะครับ เป็นใบตัด gauge นะครับ ตัดเกมได้ดีเลยใบนี้ แล้วก็เมื่อการนี้ลงช่อง drop ครับ สามารถทำลายการ์ดของเราจากคู่แข่ง หรือนำการนั้นขึ้นมือได้นะครับผมก็ใส่ไป4ใบนะครับผม monster ใบสุดท้าย ศูนย์กลางแห่งจักรวาลแมรี่ซูรีบีนะครับผม คอนอาคอคอนครับจ่าย2 gauge ถ้ามีเวทใน drop size การนี้ลดลง2หน่วยนะครับผมเมื่อเข้าสนามครับผมปาฏิหาริย์ life สูงสุดได้ life ที่ที่สุดนะครับ เปิด5เอาเวทไม่เกิน2ใบที่เหลือกลับใต้กล่องนะครับ เป็นใบไว้หาเวทมาฟาร์มในใส่ไป2ใบนะครับ มาดูเวทมนต์นะครับผม ใบแรกครับ เลตเตอร์ไลท์นะครับผม skill ครับผมเอามอน1ใบลง drop หรือเข้า gauge ก็ได้และ heal 1นะครับ เป็นใบ เพิ่ม gauge แล้วก็เพิ่มการ์ดใน drop เพื่อให้ Silhouette Joe attack phase เอาเข้า soul ได้นะครับผม ก็จะโม่เป็น1ใน2ตัวนี้นะครับผม ก็ใส่ไป2ใบนะครับ เวทมนต์ใบต่อไปนะครับผมไนวัน1 gauge จั่ว2ครับไม่มีอะไรมาก เวทมนต์ต่อไปนะครับผมการบรรยายเซฟิรอตนะครับ เมื่อได้ไปแล้วไล่เปิด 2 1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า gauge นะครับ ใส่ไป 3 ใบ เวทมนต์ใบต่อไปนะครับ The Shade The Shade ใส่ไป 3 ใบครับไล่ได้ถ้ามี Shadow Shade บนสนาม ชาร์จจั่วแล้วก็นำการนี้เข้า soul Shadow Shade ใบเติม soul แล้วก็ใบฟาร์ม ใส่ไป 3 ใบ ใบต่อไปนะครับค่อนข้างสามัญ Shadow Shade เลย เป็น Evolution The Shade นะครับ skill ก็คือ Shadow Shade ทุกใบไม่สามารถถูกถอด soul ได้โดยความสามารถแล้วก็เมื่อเลือก attack phase เลือกจิ้มมอนหนึ่งใบ แล้วก็เอา top กองเข้า soul แล้วก็เอา soul ขึ้นมือครับ ถ้า soul เข้าไปเป็น Royalty หรือ Flag แล้วก็สามารถหยิบได้นะครับ ใส่ไป 3 ใบ ใบต่อไปนะครับ Trick or Trick ครับ เป็นการ์ดเก่งที่ไม่ติด one turn นะครับ จะใส่เต็ม 4 ก็ได้ แต่ผมใส่แค่ 3 เทคแรกก็คือนำเวทมนต์ไม่เกิน1ใบจาก drop เข้า soul Shadow Shade แล้วเอาตัวมันเข้า soul เทค2ก็คือสามารถถอด soul บนสนาม 2 ใบเพื่อทำลายการ์ด บนสนามคู่แข่ง 1 ใบแล้วนำตัวมันเข้า soul นะครับ ใส่ไป 3 ใบ ต่อมาเป็นเวทสามัญนะครับ ก็คือ Shade Party Time 1 gauge 1 life สามารถหยิบโจ แล้วก็เวทเซตนะครับผม ก็เป็นใบหา ตัวเล่นของเรานะครับ ใส่ไป 3 ใบ ใบต่อไปเป็นใบสามัญ Magic World เลยครับ Holy Magic ใส่ไป 2 ใบครับผม skill ครับ เก็บเวทกี่ใบก็ได้ในหลุม ถ้าเก็บ 6ถ้าเก็บ 3 หรือ 4 อย่างเงี้ยครับผม ก็คือเก็บไม่ถึง6นะ ได้ชาร์จ2 heal 2ถ้าเก็บ 6 ได้จั่ว 2 ถ้าเก็บ 9 ได้ยิง 3 life นะครับ เป็นใบฟาร์มกับใบยิงเลือดใส่ไป 2 ใบ เวทอย่างละใบที่จะติดไว้นะครับ เป็นใบนี้ กับใบนี้ ที่จริงตรงนี้เป็นสล็อตว่างนะครับ สามารถไปใส่ในวันรีวีได้ แต่ผมยังไม่มีนะ อันนี้ก็คือเอามาชาร์จ2 gauge กับเอามาเข้า soul Shade แล้วบวก defense นะครับ ใส่ไปอย่างละใบ ส่วนเวทมนต์ใบต่อไปนะครับ จะเป็น generic หน้าละใบนะครับ ขอทีเดียวเลย ใบแรกครับ Buddy Option นะครับ กันใบ all board นะครับใบที่ 2 เป็นกันโม่แล้วก็เอามา rest ได้ ใบที่ 3 เป็นทำเซลใบที่ 4 เป็น Buddy Help เป็นเวทอย่างละใบนะครับสองใบนี้มาจั่วมาแก้เกมมากันใบ all board ใบต่อไปเป็นใบสามัญนะครับ เป็น Royalty ก็คือมีเทคห้าม call เกิน3ก็ถอด soul แล้วก็ ครั้งต่อไปความเสียหายลด2นะครับเป็นใบสามัญใส่ไป2ใบ ใบต่อมาก็สามัญเหมือนกันครับ เป็น Recover Well ก็คือเอามากันที่มือแล้วก็สมัยนี้เป็น deck FTK ก็จากการโจมตีก็จะใช้ความเสียหายกลายเป็น0ได้ มากัน F หรือชาร์จ2 gauge ก็ได้ครับใส่ไป2ใบ ใบต่อมาเป็นใบใหม่นะครับ Buddy Sky Day ครับเคาน์เตอร์สามารถนำการนี้เข้า soul monster หรือ item ก็ได้นะครับ แล้วก็หากการนี้อยู่ใน soul ของ buddy buddy นั้นได้รับ skill soul guard แล้วก็ soul ไม่สามารถถูกถอด และไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถได้นะครับผมเมื่อเริ่ม attack phase สามารถทำลายการ์ดหนึ่งบนสนามคู่แข่งแต่ถ้า flag เป็น lost ล่าลง drop นะครับ ใส่ไป4ใบเลยเอามายัด Shadow Shade เรา เวทมนต์ใบสุดท้ายนะครับ พรเทพครับ พรเทพนี่ใส่เต็มสีนะครับ เพราะว่า Shadow Shade ไม่ค่อยมีการยิงเลือดกับการทำลายอะไรเท่าไหร่ ก็เลยจะเอามาใช้เทค บางสถานการณ์นะครับ ใส่ไป4ใบ ส่วนใบสุดท้ายติดไว้ในกองครับผม Lost World ก็คือว่าถ้าหากว่าเราปิดเขาไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เรายังมี ส่วนได้ด้วย Lost World นะครับ เลยใส่ไป2ใบ โอเคครับผมก็สำหรับ List Shadow Shade ครับก็จะประมาณนี้ เด็กนี้มองว่าก็สมควรเอาไปแข่งได้อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งในขารุกขารับนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผม